ครับ สวัสดีครับพี่เพื่อนๆวันนี้เอาพระสวยๆให้ชมอีกหนึ่งองค์นะครับนะ เป็นเหรียญหลวงพ่อจำเนียรนะครับ ออกวัดเขาหลาว จังหวัดราชบุรี เป็นเนื้อทองแดงรมดำนะครับ มีมีโค้ดนะครับนะ เดี๋ยวเราไปชมลักษณะของเหรียญที่ดีกันนะครับ ว่าเรียบร้อยสวยงามแบบไหนนะครับนะ ควรจะเป็นยังไงนะครับ ก็เหมือนเดิมครับพี่เพื่อนๆการดูงานศิลปะครับนะ ง่ายๆครับ การดูงานศิลปะนะครับนะ ดูทุกอย่างให้เป็นงานศิลปะนะครับนะ ก็เหมือนเดิมครับพี่เพื่อนๆเอาปลายไม้แทงบริเวณรูเจาะครับ แล้วก็พาดกลางตามาเลยครับนะ เราจะเห็น center ของเหรียญนะครับนะ ซ้ายขวาเลยนะครับนะ balance ซ้ายขวานะครับ อันนี้วิธีการดูงานศิลปะง่ายๆเลยนะครับนะ ไม่ได้มีเทคนิคอะไร ไม่ได้มีการดูตำหนิจุดนะครับนะ ไม่มีนะครับนะ แล้วก็นี่ครับ แทงเลยครับ บริเวณปลายไม้ครับ บริเวณรูหูเจาะนะครับนะ ให้ได้กลางรูหูเจาะเลยครับ เนี่ยเราจะได้ balance ซ้ายขวานะครับนะ เป๊ะๆเลยนะครับนะ ไม่มีคลาดเคลื่อนเลยนะครับ เป๊ะๆเลยนะครับอ่า เราได้ center แล้วนะครับนะ คราวนี้ดูอะไรครับพี่เพื่อนๆนะครับ ก็เหมือนเดิมครับพี่ๆเพื่อนดูการตัดนะครับนะ การตัดเนี่ย ไม่ได้ดูขอบข้างเหรียญนะครับนะ ดูนี่ครับเขาตัดเขามีกรอบให้ตัดนะครับนะ ก็ต้องตัดให้ตรงกรอบนะครับนะ เขามีกรอบให้ตัดนะครับนะ ต้องไม่ล้นไม่เกินไม่แหว่งไม่ขาดนะครับนะพี่ๆเพื่อนดูนะครับนะ เห็นไหมต้องเรียบร้อยสมบูรณ์แบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับนะ หน้าได้ดูหลังครับ หลังก็ต้องได้เหมือนกันครับนี่พี่ๆเพื่อนครับ เนี่ยการดูเหรียญแบบนี้ครับ เราก็เอาไปไปเทียบเปรียบเทียบกับเหรียญราคาแพงได้นะครับนะ ว่าทำไมที่เอามาขายกันนะครับมันถึงไม่เรียบร้อยนะครับนะ แล้วก็ว่าแท้นะครับนะบาง เนี่ยครับลักษณะของเหรียญที่ดีต้องเป็นลักษณะแบบนี้ครับพี่เพื่อนๆนะ แล้วก็เราได้อะไรแล้ว เราได้ center แล้ว เราได้ขอบตัดแล้วครับ คราวนี้เราดูจุดสำคัญนะครับนะสำคัญมากๆนะครับนะของของการดูเหรียญนะครับนะ นี่ครับพี่เพื่อนๆบริเวณหูหลังครับนะ ทุกเหรียญนะครับนะ ที่ผมนำมานำเสนอนะครับนะ จะต้องเรียบร้อยสวยงามนะครับ เรียบเนียนทั้งหมดนะครับ ไม่มีรอยขุดรอยแกะรอยตะไบนะครับนะ ต้องเรียบทั้งหมดคำว่าเรียบของผมทั้งหมดก็คือเรียบเลยครับนะ เรียบทั้งหมดนะครับนะ แล้วก็ บริเวณเส้น รอบวงนะครับนะ จะต้องเรียบ สุดรูหูบนนะครับนะ เพราะมันเป็นโลหะชิ้นเดียวนะครับ พี่เพื่อนๆนึกภาพนะครับนะ นึกภาพการสร้างนะครับนะ ว่ามันเป็นลักษณะการสร้างแบบไหนนะครับนะ มันจะไม่มีการผิดเพี้ยนเลยนะครับนะ เราได้ เนี่ยครับนะดูให้ทุกมิติครับ ดูทุกมิติก่อนนะครับนะ เนี่ยเห็นไหมจะเรียบเนียนนะครับ แล้วก็รูเจาะหูทีเดียวนะครับนะ จะไม่มีการซ้อนไม่มีเป็นภูเขานะครับนะ ปิ้นตั้งทีเดียวจบนะครับ ไอ้ส่วนไอ้ตัวตรงนี้ผมบอกทุกคลิปนะครับนะ ไอ้การพับลงมานะครับ เพราะว่าเขาเขาเขาเป็นการ สับตัดสับนะครับนะ มันก็ต้องปิ้นนะครับนะ เอาไปเป็นจุดตำหนิไม่ได้นะครับนะ ดูทุกอย่างเป็นงานศิลปะเรียบร้อยสวยงามเป็นอันจบนะครับ แล้วก็ นี่ครับพอเราได้ เราได้อะไรบ้างแล้วเมื่อกี้นี้เราได้ center เราได้การตัดเราได้หูหลังคราวนี้เราดูกันที่ลักษณะขององค์พระก่อนครับนะ ก็จะเป็นหลวงพ่อจำเนียรนะครับครึ่งองค์นะครับนะแล้วก็จะเขียนว่าอะไรเดี๋ยวผมเข้าไปดูใกล้ๆ ก็จะเขียนว่าหลวงพ่อ จำเนียรนะครับนะ อะไรเนี่ย ผมมองไม่เห็นศิลเศรษโถอะไรสักอย่างนะครับนะแล้วก็เป็นโค้ดตรงนี้นะครับนะอ่านผิดยังไงไม่ขออภัยนะครับว่าผมมองไม่ค่อยเห็นนะครับนะ แล้วก็ ด้านหลังนะครับด้านหลังก็จะมีเป็น บาทนะครับนะ แล้วก็จะเป็น เขียนตรงนี้ว่าอะไร อ แอ อ อา นะครับนะแล้วก็ อะไรเมตตาพุทโธนะครับวัดเขาหลาวราชบุรีนะครับนะ แล้วตรงนี้ก็เป็นเหมือนก้นหอยนะครับนะเป็นอักขระยันนะครับนะ ก็เนี่ยครับลักษณะของเหรียญแล้วจะมีเส้นเส้นในนี่อีกเส้นหนึ่งนะครับนะเป็นเส้นวงในนี่อีกเส้นหนึ่งนะครับ อ่าเราได้ลักษณะของเหรียญเรียบร้อยนะครับคราวนี้ดูอะไรครับพี่เพื่อนเหมือนเดิมครับทุกทุกเหรียญนะครับ การแกะการเกาครับพี่เพื่อนดูนะครับเห็นมิติของเหรียญนะครับนะชัดเจนนะครับนะจะทุกอย่างจะคมชัดนะครับ เพราะว่าเป็นการแกะบล็อกสดนะครับนะเป็นการแกะบล็อกสดนะครับนะพี่เพื่อนจะเห็นการแกะการเกานะครับนะพี่เพื่อนเห็นตรงนี้ไหมครับรอยบริเวณสังกตินะครับนะ สังกติจีวรนะครับจะเป็นการเนี่ยเราจะเห็นเลยครับว่าเป็นการขูดใช้เหล็กขูดนะครับ เป็นการวาดภาพดออิ่งนะครับนะและมิติต่างๆก็ชัดเจนนะครับนะเดี๋ยวผมลองลงกล้องนะครับลงบริเวณลงลง ตรงเม็ดตานะครับ เนี่ยครับพี่เพื่อนๆเห็นไหม ชัดเจนไหมครับพี่เพื่อนๆเนี่ยครับการแกะบล็อกสดนะครับนะจะต้องคมชัดลึกนะครับนะ เนี่ยทุกอย่างนะครับเนี่ยบริเวณเส้นสังกตินะครับ จีวรนะครับนะอ่าอย่างนี้ผมไม่ค่อยถนัดนะเหมือนเดิมครับ อ่าคราวนี้เนี่ยเราดูมิติครับแล้วเหมือนเดิมครับทุกทุกเหรียญนะครับนะ พี่เพื่อนแหงนหน้าขึ้นนะครับเงยหน้าขึ้นเห็นใต้คางเห็นไหม พลิกข้างเห็นข้างหูครับ นี่ครับ เงยหน้าขึ้นเห็นใต้คาง พลิกข้างเห็นข้างหูนะครับนะ วิธีการดูง่ายๆไม่มีจุดเม็ดถั่วเม็ดงาอะไรทั้งสิ้นนะครับนะ ไอ้ส่วนที่ว่ามีนู่นก็เป็นการอุปโลกครับพี่เพื่อนคือ ที่ผมนำเสนอเนี่ยคืออยากให้พี่เพื่อนเนี่ยได้ได้ได้ดูแล้วก็ทำความคุ้นชินนะครับนะว่าให้ คือจะเหรียญอะไรก็แล้วแต่นะครับให้ให้เรียบร้อยสวยงามนะครับนะ เป็นอันจบนะครับนะเรียบร้อยสวยงามแล้วก็ ทุกอย่างชัดเจนนะครับนะการแกะบล็อกสดการทำยิ่งเป็นเหรียญโบราณนะครับที่พี่เป็นราคาสูงๆนะครับนะส่วนใหญ่เป็นบล็อกสดทั้งนั้นนะครับนะ ยังไงก็ต้องคมหมายถึงว่า คมชัดรอยแกะรอยเการอยดออิ่งอะไรพวกนี้ครับเนี่ย รอยที่เป็นรอยขูดรอยขีดนะครับจะต้องชัดเจนไม่ใช่หมายถึงว่า ไม่ได้หมายถึงว่าเป็นเป็นเส้นอะไรที่เขาว่านะ เส้น เส้นเสี้ยนเส้นอะไรนะครับไม่ใช่นะครับนะมันจะเป็นการลักษณะของการเอาเหล็กขูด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 นะครับนะเป็นการดออิ่งนะครับวาดรูปบนเหล็กนะครับนะ เป็นการดออิ่งนะครับนะ แล้วก็เนี่ยเราดูตัวหนังสือนะครับนะดูตัวหนังสือนะครับ ตัวหนังสือเนี่ยผมเคยบอกนะครับนะ มันจะเป็นตัวตัวเลยนะครับพี่เพื่อนเพื่อนนะมันจะเป็นตัวตัวนะครับมันจะไม่ได้เป็นปื้นๆนะครับนะ ถ้าเป็นปื้นๆนี่เรียบเรียบร้อยนะครับนะเป็นการถอดนะครับนะเนี่ยเดี๋ยวผมลงกล้อง เดี๋ยวผมไม่ค่อยถนัดเนี่ยครับมันจะต้องเป็นตัวตัวเลยนะครับนะ เป็นตัวตัวอย่างนี้เลยนะครับนะเป็นชัดเจนอย่างนี้เลยนะครับนะ สังเกตง่ายๆนะครับนะของแท้เนี่ยเขาทำเรียบร้อยสวยงามนะครับนะคุณภาพสูงนะครับไม่ได้ทำส่งเดชนะครับนะ คือถ้าเป็นปื้นๆได้จบนะครับนะให้เหรียญอะไรก็เป็นถ้าเป็นปื้นๆเนี่ยผม ให้ให้คิดไว้เลยว่าไม่ดีนะครับนะส่วนโค้ดเนี่ยเป็นการตอกมือนะครับ เป็นการตอกมือพี่ๆเพื่อนลองสังเกตดูครับการตอกมือจะเป็นยังไงครับ จะติดชัดไม่ชัดเนี่ยไม่ใช่ประเด็นนะครับนะคมครบชัดไม่ชัดหมายถึงว่าจะติดครบไม่ครบนี่ไม่ใช่ประเด็นนะครับนะเพราะการเป็นการ handmade นะครับนะเป็นการตอกมือดูง่ายๆสังเกตนะครับมันจะคมชัดนะครับนะมันจะคมชัดแล้วก็ลึกนะครับนะคมชัดลึกนะครับนะ จะไม่เหมือนกับเหรียญถอดนะครับเหรียญถอดจะเบลอบางมองไม่ค่อยรู้เรื่องว่าเป็นอะไรนะครับนะเนี่ยคือลักษณะของเหรียญที่ดีนะครับแล้วก็เหมือนเดิมครับพี่เพื่อน เอียงเหรียญสุดองศาครับพี่เพื่อนเห็นไหมเหรียญจะต้องไม่บวมนะครับนะเหรียญอะไรก็แล้วแต่นะครับนะจะต้องไม่บวมนะครับนะ ทั้งหน้าทั้งหลังจะเห็นเฉพาะที่เป็น รูปภาพนะครับนะจะไม่เห็นตัวเนื้อ จะไม่เห็นพื้นเหรียญนะครับนะถ้าเห็นพื้นเหรียญลอยขึ้นมานี่จบเลยนะครับนะจบเลยนะครับนะ เป็นลักษณะของของเก๊ เก๊เลยครับนะถ้าถ้าบวมนี่เก๊เลยนะครับนะ นอกจากพระบางรุ่นที่เขาตั้งใจทำให้เป็นหลังเต่านะครับนะ มีพระบางรุ่นนะครับที่ทำให้เป็นหลังเต่าเนี่ยแล้วพี่ลักษณะการตึงออกไปเห็นไหมการตีกับปั๊มโลหะกระแทกกันนะครับเนี่ยพื้นเหลี่ยมจะต้องเรียบเนียนนะครับนะต้องไปเป็นกระด้งรอบนี้เลย เห็นไหมจะต้องเป็นเหลี่ยมคมสันคมชัดทุกมิตินะครับนะจะไม่ได้ ตื้นเบอร์นะครับนะจะต้องชัดคมทุกมิตินะครับนะอ่าหน้าได้แล้วครับไปดูหลังกันมั่งเดี๋ยวมันจะนานเกินนะครับนะ หลังนี่ก็เหมือนกันนะครับนะตัวหนังสือก็ต้องคมชัดนะครับเดี๋ยวผมซูมเข้าไปนะครับเนี่ยพี่เพื่อนๆเห็นไหม แม้จะเป็นตัวเล็กๆนะครับนะก็ต้องเป็นตัวหนังสือเป็นตัวตัวนะครับนะไม่ได้เป็นจะไม่ได้เป็นปื้นๆนะครับนะเนี่ยเห็นไหมจะเป็นตัวแล้วคมชัดนะครับนะ คมชัดนะครับจะไม่ได้จะไม่เบลอไม่บางจะไม่มีการไปติดติดอะไรกันทั้งนั้นนะครับนะ นอกจากบางรุ่นนะครับนะแต่ส่วนใหญ่ต้องเป็นตัวนะครับนะส่วนใหญ่ต้องเป็นตัวเลยนะแล้วบูบาทนะครับคมไหม เนี่ยครับเนี่ยคือการ ทำที่มัน การสร้างที่มีคุณภาพนะครับนะคือ ไม่แพงหรอกเอามาให้ดูนะครับแต่ให้มาดูเป็นวิทยาทานเป็นเป็นแนวทางนะครับว่า ความเรียบร้อยสวยสวยงามต่างหากนะครับความสมบูรณ์แบบต่างหากนะครับที่ ที่ใช่นะครับนะไอ้จำหนิจุด เม็ดถั่วเม็ดงานะครับนะ เป็นการอุปโลกนะครับนะมีพระแบบไหนก็ว่าไปนะครับอยากขายนะครับนะ ก็อยากให้คน ต้องเป็นอย่างนี้อย่างนั้นนะครับนะไม่ไม่จริงหรอกครับพี่เพื่อนๆหลอกลวงทั้งนั้นหรอกครับนะ คือ ว่ากันไปนะครับนะความเรียบร้อยสมบูรณ์ต่างหากนะครับนะที่ ที่เป็นเรื่องที่พิสูจน์ได้นะครับนะพุทธคุณก็ไม่เห็นแล้วนะครับนะยังจะเอาพระเหรียญเน่าๆนะครับนะมามาแขวนแล้วก็จะบอกว่าแท้นะครับนะ จะมาบอกว่าแท้อย่างงู้นอย่างนี้นะครับต้องมีขีดตรงนั้นกระเด้งตรงนี้นะครับนะ ก็ว่ากันไปนะครับนะมีพระแบบไหนอยากขายนะครับนะส่วนผมไม่ได้ไม่ได้เน้นนะครับไม่ได้สนใจนะครับนะถามเห็นก็ถามกันมาในทุกคลิปนะครับแต่ก็ไม่ได้ไม่ได้ที่ไม่ได้ตอบก็ต้องขอไปนะครับนะ เพราะว่าไม่ได้ไม่ได้มีราคานะครับนะ ก็เนี่ยครับคือเราผมมาเป็นแนวทางให้เป็นอีกแนวนะแนวทางหนึ่งนะครับนะว่าเป็นความเรียบร้อยต่างหากนะครับนะไม่ได้เกี่ยวไม่ได้เกี่ยวกับ ตำหนิจุดอะไรทั้งสิ้นนะครับนะ ก็ประมาณนี้นะครับนะสำหรับเหรียญหลวงพ่อจำเนียรนะครับนะออกวัดเขาหลาวจังหวัดราชบุรีนะครับเป็นเนื้อทองแดงรมดำนะครับนะ ก็เดี๋ยวขอพรหลวงพ่อก่อนนะครับ ก็ขอพรหลวงพ่อนะครับให้พี่ๆเพื่อนนะครับแล้วก็ตัวกับผมมีความสุขความเจริญนะครับ ให้คิดหวังสิ่งใดสมหวังสมความปรารถนาแล้วก็ให้พ้นจากทุกโศกโรคภัยทั้งปวงครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ